เทคโนโลยียานยนต์นะคะที่กำลังเปลี่ยน ผ่านไปสู่รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นนะคะแล้วก็ทุกค่ายเตรียม แผนไว้หมดเลยแต่ว่าบางค่ายก็มีรถจำหน่ายแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเจาะค่ายรถยนต์ Mazda ซึ่งก็มี Road Map มีแผนการในการที่จะนำรถไฟฟ้าสู่ตลาดในประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขามีความคิดที่เรียกว่าแตกต่างเหมือนกันนะคะเพราะว่า บอกว่ามีแผนที่จะพัฒนาที่เป็น Unique Asean เป็น Unique Asean Product ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับทางคุณอุทัยเรืองศักดิ์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปส่วนงานประชาสัมพันธ์ฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์บริษัท มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยจำกัดตอนนี้คุณอุทัยอยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณอุทัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหเรียกว่าตอนนี้
ครับ
ทุกค่ายรถยนต์กำลังมุ่งสู่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานอื่นๆด้วยไฮโดรเจนอะไรก็ว่าไปนะคะค่าย Mazda ก็มีแผนตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอุตสาหกรรมรถยนต์ ทั่วโลกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับก็ เนื่องมาจากเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับแล้วก็มีแบรนด์ใหม่ๆนะครับ เกิดขึ้นมามากมายนะครับหลากหลาย ทำให้ หลายๆท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่นะครับสำหรับรถยนต์วันนี้นะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่าภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทาง Mazda เองก็มีแผน นะครับที่จะมุ่งสู่ความยั่งยืนนะครับเป็นแผนระยะกลางนะครับเพื่อที่จะมุ่งไปสู่ปี 2030 นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Sustainable Zoom Zoom นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในแผนของการที่จะไปอีก7ปีข้างหน้านะครับที่จะก้าวไปสู่ใน เรื่องของการเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ
อือหือ
ฮะปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะมีหลายๆตัวนะครับที่ทาง Mazda เริ่มดำเนินการในเฟสที่1นะครับ
อือหือ
เฟสที่1 เนี่ยก็จะมาเริ่มตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะถึงปีหน้าด้วยเช่นกันก็คือในเรื่องของการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ในต่างประเทศหลายๆรุ่นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับอย่างเช่น
อืม
ตัว Mazda CX 60 นะครับ
อืมค่ะ
PHEV นะครับซึ่งเป็นไฮบริดพลังงานไฟฟ้าด้วยแล้วก็ ที่ขายอยู่ในยุโรปแล้วก็ออสเตรเลียนะครับ
อือหือ
แล้วก็รวมถึงตัว Mazda CX 90 นะครับซึ่งก็มี PHEV ด้วยเช่นกันที่ขายในอเมริกานะครับ ส่วนในตลาดยุโรปนะครับทาง
ค่ะ
Mazda ล่าสุดเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการเปิดตัวนะครับ ตัวรถไฟฟ้า e-Skyactiv REV นะครับซึ่งเป็น Mazda MX-30 ที่ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแล้วก็เป็น Rear Extender ก็คือมีตัว เครื่องยนต์นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์โรตารี่ขนาด 800 ซีซีเข้าไปบรรจุอยู่ในนั้นและก็สามารถที่จะปั่นไฟเข้ามา เพื่อที่จะขับเคลื่อนพลังงานให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้รวมถึง อีกทางเลือกหนึ่งก็คือเป็นไฟฟ้าปลั๊กอินด้วยนะครับอันนั้นคือเฟสที่หนึ่งของเรานะครับ
ค่ะก็คือจริงๆแล้ว Mazda มีรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะคะมีไฮบริดแล้วด้วยนะคะแล้วก็ในคันเดียวกันเนี่ยก็เรียกว่าใช้ทั้งตัวเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็มีแบตเตอรี่ไฟฟ้าไปในตัวด้วยอย่างนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าก็คือตอนนี้จำหน่าย ในอเมริกาในยุโรปแล้วก็ในออสเตรเลียก่อนเพราะว่า
ครับ
ในส่วนของ Ecosystem ของประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาก็คงจะมีความพร้อมมากกว่าในแถบบ้านเรานะเพราะว่าในยุโรปเนี่ยเขาใช้รถไฟฟ้ากันมานานแล้วหมายถึงว่าใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมานานแล้วพวกยุโรปเหนืออะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมยังไม่มาประเทศไทยก็คือไม่ใช่ไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าของ Mazda มีแล้ว
<laughs> มีครับมี
มีกับเขาเหมือนกัน
ครับ <laughs> นะ
นะคะ แต่ขายในโซนอื่นก่อนนะทีนี้บอกว่าจริงๆเนี่ย Mazda เองก็ประกาศเหมือนกันนะคะว่าเคยได้ยินข่าวว่า เครื่องยนต์สันดาปภายในเทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้าแล้วก็พลังงานอื่นๆด้วยที่เรียกว่าเหมาะกับแต่ละภูมิภาค
ครับ
อันนี้อยากให้คุณอุทัยช่วยอธิบายหน่อยว่าคือหลักการทางธุรกิจตรงนี้ดูเหมือนจะแตกต่าง เหมือนกันนะคะในแง่ของทางด้านการตลาดและผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าคือในแต่ละประเทศนะครับแล้วก็ในแต่ละภูมิภาคมีความต้องการที่แตกต่างกันรวมถึงพลังงานที่จะนำมาใช้เป็น ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็ทางเราเองก็มองว่าทางมาสด้าเองก็มองว่า ในแต่ละภูมิภาคต้องอยู่ภายใต้กรอบเวลาที่เหมาะสมและก็เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละภูมิภาคนะครับโดยเฉพาะ
อืม อืม
ในส่วนของบ้านเรานะครับก็อยู่ในส่วนของอาเซียนนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางมาสด้าเองเนี่ยก็กำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะตอบโจทย์และก็ตอบสนองลูกค้าในภูมิภาคอาเซียนนะครับอาจจะพัฒนาขึ้นมาเป็น
อืม อืม
Unique Asean Product นะครับที่อาจจะจำหน่ายในประเทศในแถบภูมิภาคนี้นะครับ
อืมค่ะคือเฉพาะอาเซียนเลยไม่ใช่ทั้งเอเชียนไม่ใช่ทั้งเอเชียเฉพาะอาเซียนในแถบนี้เลยก็ประกอบด้วยนี่แหละไทยเราเพื่อนบ้านทั้งหลายนี่นะคะทีนี้คือการที่จะต้องพัฒนาตัว
ครับ
Product ที่บอกว่าให้เหมาะกับแต่ละตลาด ตามแนวทางที่เรียกว่า Building Block Unique Asean Product นะคะอยากให้ลงรายละเอียดไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะคือในแถบนี้ไทยเราหรือว่าอาเซียนนะคะ
ครับ
มีความต้องการ Product ด้านยานยนต์เนี่ย แตกต่างยังไงถึงจำเป็นจะต้องมาแบบ custom ไหมหรือว่า tailor-made มาเฉพาะเลยเนี่ยค่ะ
คือในกระบวนการของการพัฒนาที่จากบริษัทแม่นะครับที่พัฒนาแพลตฟอร์มนะครับของภายใต้ Multi Solution Technology นะครับก็คือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนในแพลตฟอร์มอย่างปัจจุบันนี้เรามีทั้งsmall
ค่ะ
platform แล้วก็ large platform นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กรถยนต์ขนาดกลางรถยนต์ขนาดใหญ่นะครับก็สามารถที่จะปรับปรุงตรงนี้เลยว่าพัฒนาเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเพื่อใส่ในหลากหลายแพลตฟอร์มมากขึ้นนะครับมากกว่าในปัจจุบันนะครับ
อืม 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 อืมค่ะก็คือหมายความว่าคือต่อไปเนี้ยคนไทยเราเนี่ยอาจจะได้ใช้รถยนต์ Mazda ที่เป็นรถพลังงานอื่นที่ไม่ใช่รถสันดาปที่แตกต่างจากยุโรปจากออสเตรเลียจากอเมริกาเลยเป็นแบบ
ครับ
unique เลย
ครับ
ของคนในแถบนี้เลยนะคะ
ครับ
อ่า
ซึ่งการพัฒนา ยานยนต์ประเภท BEV นะครับก็คงควบคู่ไปกับเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับที่ณวันนี้เองอ่ะต้องบอกว่าการพัฒนาเครื่องยนต์ของ สันดาปภายในเนี่ยยังไม่ถึงขีดสุดนะครับอย่างที่ Mazda มีเรื่องของเทคโนโลยี Skyactiv นะครับไม่เฉพาะ เครื่องยนต์ Skyactiv เท่านั้นแต่ว่ามันรวมถึงโครงสร้างทั้งหมดที่เป็น Skyactiv นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์
อืม
body นะฮะแชสซีนะครับหรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆนะครับที่เป็นอยู่ภายใต้เทคโนโลยี Skyactiv ณวันนี้ต้องยอมรับว่า
อืม
Skyactiv เองนะครับก็ได้รับการยอมรับค่อนข้างสูงและก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงในแง่ของ การประหยัดน้ำมันนะครับรวมถึง
อืม
ความแรงที่ทำให้ควบคู่เดินเดินคู่ไปด้วยกันได้นะครับพร้อมกับการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
อ๋อค่ะก็คือว่าตัวเทคโนโลยีของ Mazda ที่เป็นรถสันดาปเนี่ยก็คือยังพัฒนาไปไม่สุดเลยนะคะ
ครับครับ
ยัง มี
ยังสามารถต่อยอดได้อีกครับพี่
ยังมี อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะนะคะเลยต้องใช้เวลาแต่ว่าในส่วนของ EV ที่จะเข้ามาจำหน่าย ในอาเซียนในบ้านเราเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะประมาณปีไหนนะคะ
ตอนนี้ในกรอบเวลาที่เราวางไว้ทั้งหมดก็คือ3เฟสด้วยกันนะครับก็คือเฟสแรกก็คือปี 2022 ถึง 2024 นะครับ แล้วก็เฟสที่2นะคือปี 2025 ถึง 2027 แล้วก็เฟสที่3ก็คือ
อืม
2028 ถึง 2030 นะครับซึ่งตรงนี้เอง
อือหือ
Mazda ก็มองว่าสัดส่วนการจำหน่ายรถยนต์ Mazda ทั่วโลกก็จะเปลี่ยนไปก็จะกลายเป็นรถไฟฟ้ามากขึ้นประมาณ 25-40% นะครับของปริมาณการขายรถยนต์
อืม
Mazda ทั้งหมดทั่วโลกนะครับ
ค่ะหมายถึงว่าในปี 2030 ที่ว่าโลกนี้ก็มีคำมั่นสัญญากันในการที่จะเป็นกลางทางคาร์บอนอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
จะดูแลโลกใบนี้ Mazda ก็จะมีสัดส่วน จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าประมาณ 25-40%นะคะก็เกือบๆก็เยอะอยู่ครึ่งๆแต่ว่าหมายความว่ารถสันดาปก็ยังคงมีนะถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะควบคู่กันไประหว่างรถพลังงานไฟฟ้าแล้วก็รถเครื่องยนต์สันดาปภายในครับ
อืมเครื่องยนต์สันดาปภายในก็ยังคงมีอยู่หมายความว่าก็คือมีไปเรื่อยๆจนในที่สุดสักวันหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนไปหมดเลยใช่ไหมคะคุณอุทัยจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้าหรือว่าไฮโดรเจนอะไรกันไป
ครับ
อย่างนี้เลย
ก็ในแผนพัฒนาทุกคนก็มุ่งไปที่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับว่าณวันหนึ่งนะครับเทคโนโลยีก็คงเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับจากวันนี้นะครับ
อืมค่ะนะคะก็ต้องเปลี่ยนไปแหละเพราะว่าตอนนี้ ทุกคนก็ต้องดูแลโลกใบนี้นะคะมีรุ่นหนึ่งนะเห็นที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์นี้กำลังโชว์อยู่ใน Facebook Live ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือ Mazda MX 30
ครับใช่ครับ
เป็นรถยนต์ไฟฟ้าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อหลายท่านสนใจจะไปชม
ครับก็
สำหรับรุ่นนี้ค่ะ
ครับก็สำหรับMazda MX-30 นะครับก็อยู่ภายใต้ Multi Solution Technology นะครับที่เรามานำมาจัดแสดงเป็นครั้งแรกนะครับในประเทศไทยให้กับลูกค้านะครับ ที่สนใจในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับจริงๆ
อืม
Mazda พัฒนารถยนต์ไฟฟ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ ทางผู้บริโภคชาวไทยก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเห็นรถไฟฟ้าคันจริงๆของ Mazda ในประเทศไทยนะครับอันนี้
ค่ะ
คือเป็นเสียงเรียกร้องของลูกค้าเราก็เลยนำMX-30 มาจัดแสดงให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ
อืมค่ะจุดเด่นคืออะไรบ้างคะรุ่นนี้ X30
จริงๆแล้ว CX30 นะครับเป็นการพัฒนาขึ้นจาก การรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุต่างๆที่นำมา
อืม
ประกอบนะครับโดยเฉพาะภายในนะครับอย่างคอนโซลกลางนะครับก็ ผลิตขึ้นจากจุกไม้ก๊อกนะครับหรือว่าจุกไวน์นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า
โอ้ ค่ะ
จริงๆแล้ว Mazda ก็ถือกำเนิดขึ้นจากการผลิตจุกไม้ก๊อกนะครับตั้งแต่เมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะเอากลับไปสู่ <laughs> กลับไปสู่
ครับ
ดั้งเดิมเลยนะคะเนี่ยอ่า
ครับ
ค่ะ
และก็ตัวประตูนะครับที่เปิดเป็น freestyle door นะครับก็อันนี้ก็เราก็พัฒนาต่อยอดมาจากหลายๆท่านคงรู้จักกับ Mazda iX8 นะครับซึ่งเป็น
อืม
Rotary Engine นะครับที่มีประตูเปิดนะครับเหมือนสองข้างนะครับ ก็เป็น freestyle door ที่เรานำมาใส่ใน
อืม
MX30 นะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหก็ไปชมกันได้ที่บูธของ Mazda ที่ Challenger Impact เมืองทองธานีกำลังแสดงอยู่นะสำหรับ Mazda MX-30 นะคะนี่มีคุณกิตเป็นแฟนรายการบอกว่า Mazda RX Rotary
ครับ
Wankel อันนี้เมื่อ อันนี้คือยังไงนะคะแกจะถาม
ก็ ตัว MX30 REV ที่เราเรียกว่า REV ก็คือมาจาก Renesis ก็คือเครื่องยนต์โรตารี่นะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เพิ่งเปิดที่บรัสเซลที่ยุโรปเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อค่ะค่ะเนี่ยคุณกิตแสดงว่าติดตามข่าว
นะครับ ครับ
Mazda นะเนี่ย
น่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้มาสด้าครับ
อะไรบอกว่าแรงมาเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
คุยมา
ครับก็ทั้ง แรงม้าจาก มอเตอร์ด้วยแล้วก็แรงม้าจาก พลังงานไฟฟ้าด้วยครับ
เออฮะอ่าฮะโอ้โหเรียกว่าแฟนแฟนมาสด้าตัวจริงมาแล้วอ่ะมาที่งานบางกอก International Motor Show ที่ Impact เมืองทองธานีที่ Challenger ค่ะ Mazda ไปออกบูธใช่ไหมคะ
ครับ
ไฮไลท์ของงานนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับก็นอกจากตัว Mazda MX-30 นะครับที่เรานำมาจัดแสดงให้ลูกค้า ได้ชมนะครับแล้วก็ยังมีรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับที่พร้อมให้ลูกค้าเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็จับจองได้ง่ายๆด้วยเงื่อนไขพิเศษนะครับก็มีทั้งตั้งแต่นะครับน้องเล็กสุดก็คือตัวรถยนต์นั่ง Mazda 2นะครับ
อืม
ที่มีให้เลือกทั้งซีดานทั้งแฮชแบ็กรวมถึง Carbon Edition ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็รถยนต์นั่งอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว
ค่ะ
Mazda 3นะครับ
อืม
ก็มีให้เลือก3รุ่นด้วยเช่นกันทั้งซีดานทั้ง Fastback และก็ Carbon Edition นะครับ
อืมค่ะ
ครับ
มีทุกรุ่นเลยที่มาแสดงในงานนี้แต่ว่า ทุกรุ่นก็ต้องมีโปรโมชั่นแรงๆด้วยใช่ไหมคะงานนี้แข่งน่าดูเลยแต่ละค่ายเห็นก็มีโปรกันหมดเลยค่ะในส่วนของ Mazda เองก็จะมีโปรโมชั่นเฉพาะในงานนี้ที่น่าสนใจด้วยเห็นว่ามีทุกรุ่นเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าตั้งแต่น้องเล็กน้องกลางน้องใหญ่มีหมดเลย
ครับ
ยกตัวอย่างโปรโมชั่นแรงๆมาสักหน่อยหลายท่านคงอาจจะกำลังฟังอยู่แล้วอาจจะอยากจะไปจองในงานนี้นะจองในงานนี้มีของแถมมีพรีเมียมของพรีเมียมอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ อย่างตัวมาด้าสองนะครับอย่างดาวเริ่มต้นยังไม่ถึง30,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางมาสด้ามีดอกเบี้ย0%นะครับสำหรับมาด้าสองนะครับแล้วก็ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มีมาด้าแคร์ให้ด้วยนะครับมาด้าแคร์นี้ก็คือฟรีค่าแรงค่าอะไรนะครับแล้วก็ของเหลวนะครับที่จะให้กับลูกค้านะครับ
อืม อืม
แล้วก็
อืม
ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็มีตัวMazda Ultimate Service นะครับซึ่งหรือว่าที่เราเรียกว่า MUS นะครับที่จะเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วย นะครับแล้วก็จองรถในงานนะครับตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปก็เรามีของที่ระลึกนะครับเป็นเครื่องฟอกอากาศให้นะครับสำหรับลูกค้าที่จองแล้วก็ออกรถภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ
อืม อ๋อมีเครื่องฟอกอากาศเข้ากับยุคนี้เลยยุคที่
ใช่ครับ <laughs>
PM 2.5กำลังมา
ครับ
ก็หมายถึงว่าแค่จองยังไม่ต้อง จอง5,000 บาทก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ เราจะส่งให้กับลูกค้าในวันที่รับรถครับที่โชว์รูม
อ๋อหมายถึงต้องซื้อรถเนาะ
ครับ ครับก็ตอนนี้มาสด้ามีรถพร้อมส่งเกือบทุกรุ่นนะครับตอนนี้ครับ
หมายถึงว่าไม่ต้องรอ
ครับใช่ครับฮะ
นะคะ จองแล้วอยากจะได้รถวันไหนก็บอกกันมาได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงคะในมุมมองปีนี้สำหรับ ความต้องการหรือว่า demand ที่จะเกิดขึ้นในงานนี้ Mazda เอง
ครับ
ตั้งเป้าขายสักกี่คันคะสำหรับงานนี้
จริงๆ <laughs> จริงๆเราไม่ได้ตั้งเป้ายอดขายแล้วครับว่าเราจะได้กี่คันแต่ว่าอยากให้คนไทยได้เป็นเจ้าของรถยนต์ที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับ
ค่ะ อืม
วัสดุภายในภายนอกสวยงามพรีเมียมนะครับพร้อมกับ เงื่อนไขพิเศษต่างๆนะครับที่เรามอบให้กับลูกค้าอยากให้มาชมแวะมาชมแวะมาสัมผัสดูแล้วก็แวะมาคุยกับที่ปรึกษาการขายของเราว่ามา วันนี้ เรามี เงื่อนไขพิเศษให้กับลูกค้ามากมายก็สามารถคุยกันได้แล้วก็เพื่อที่อยากลูกค้าได้นำรถกลับไป นะครับเดินทางกลับไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ด้วย
อ๋อโอ้ก็คือถ้าเกิดจองในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยรับรถได้ก่อนสงกรานต์เลยนะคะ
ครับครับ
อืมค่ะโอ้โหแล้วว่าผลิตรออยู่แล้วนะคะ
ครับ
ไม่ได้ตั้งเป้าในงานนี้แต่ก็ต้องมียอดขายพอสมควรเพราะว่าครั้งที่แล้ว จำได้ว่า Mazda ก็มียอดจองในงานนี้เยอะอยู่นะคะ
ก็
ไหม
ก็ทั้งสองงานไม่ว่าจะเป็นงานมอเตอร์โชว์ไม่ว่าจะเป็นงานมอเตอร์เอ็กซ์โปปลายปีนะครับ
ครั้ง ค่ะ
ก็ยอดจองของ Mazda ก็อยู่ประมาณที่ 3,000 คันประมาณนี้ครับบวกลบครับ
อืม ค่ะก็แบบว่าอยู่ในอันดับ top 10 นะคะ
ครับครับ
อืมก็เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะยอดจองก็เยอะอยู่นะแต่ว่าหลายคนตอนนี้ถ้าเกิด สนใจ นะคะที่จะเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าเดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อยหนึ่งไม่ใช่ไม่มีนะ
ครับ มี
มีแต่ว่า
มีมาให้ชมแล้วครับ นะ
รอเวลาที่จะนำเข้ามาในบ้านเราค่ะวันนี้ชัดเจนค่ะทั้งเรื่องของเทคโนโลยีในอนาคตนะว่า Mazda มีแน่นอนรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็เตรียมที่จะผลิตเพื่อเฉพาะอาเซียนเฉพาะตลาดอาเซียนด้วยซ้ำไปเป็นความ unique ของแถบนี้นะคะ
ครับ ครับ
รวมถึงในงานมอเตอร์โชว์ก็ไปกันได้ไปชม ไปคุยกับที่ปรึกษาการขายได้จนถึง วันที่2นะ 2 เมษ
วันที่ 2 วันอาทิตย์ที่2เมษายนครับ
อาทิตย์หน้านะคะเสาร์อาทิตย์นี้ไปได้ไปดูก่อนเสาร์อาทิตย์หน้าไปจอง
ครับ <laughs>
<laughs> โอเคค่ะคุณอุทัยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะเวลาหมดพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเราพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ